ครับเรียนท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรครับท่านรองอธิบดีท่าน ผู้บริหารที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมฉลอง อินทนนท์ครับเกษตรจังหวัดสกลนคร ก็ได้ออกมาติดตามสถานการณ์ น้ำ เข้าน้ำท่วมของสำนักงานเกษตรอำเภอพังโคนนะครับเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนเวลาประมาณตี 3นะครับเนื่องจากพายุ หวู่ติบนี่แหละครับที่เข้ามาใน พื้นที่จังหวัดสกลนครเราวันนี้เรามาดู ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับซึ่ง ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าน้ำไม่มีที่ระบาย นะครับก็ สร้างความเสียหายกับพวกเอกสารและก็ สถานที่ราชการ เล็กน้อยนะครับวันนี้สถานการณ์ปกติครับก็เฝ้าระวังกันทุกมิติครับแล้วก็จะมีกระสอบทราย ไว้ป้องกันสำหรับน้ำที่เข้าในสำนักงาน รวมทั้งได้ขอความอนุเคราะห์ท่านนายอำเภอทางเทศบาลนะครับได้สนับสนุนกระสอบทรายเพิ่มเติมนะครับสาเหตุที่ สำนักงานเกษตรอำเภอพังโคน น้ำเข้ามาทะลักเข้ามาในสำนักงานเนี่ยก็เนื่องจากว่า พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับทั้งทางฝั่งโรงพยาบาลฝั่งเทศบาลข้างหน้าก็เป็นถนนข้างหลังก็จะเป็น ถนนสำหรับเทศบาลที่สามารถสัญจรไปที่โรงพยาบาลนะครับมันจะสูงกว่าสำนักงานเกษตรอำเภอ พังโคนไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้นะครับทีนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัด สกลนครเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็มา ดูความเรียบร้อยแล้วก็มาให้กำลังใจกับน้องๆสำนักงานเกษตรอำเภอพังโคนนะครับจากการ สำรวจเกี่ยวกับทรัพย์สินแล้วพบว่า มีกระดาษมีข้อมูลเสียหายเล็กน้อยเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆวัสดุคอมพิวเตอร์ไม่พบความเสียหายครับ เรียนท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านรองอธิบดีท่านผู้บริหารที่เคารพครับวันนี้ผมได้มาดู คลองส่งน้ำของชลประทานน้ำอูนนะครับที่มีการรายงานว่า มีน้ำล้น สันคลองนะครับอันนี้ก็มาดูในภาพพื้นที่นะครับขณะนี้ทางชลประทานน้ำอูนกำลังมีการแก้ไขปรับปรุง ตรงจุดที่น้ำ ไหลทะลักขึ้น บนสันคลองนะครับทำให้สร้างความเสียหายกับคลองชลประทาน มีน้ำทะลักลงไปในพื้นที่ข้างล่างนี้นะครับ สาเหตุหลักๆก็เนื่องจากทางชลประทานอูนมีการกั้นน้ำในคลองนี้ไว้ เพื่อทำการก่อสร้างสะพานข้ามไปในหมู่บ้านบาแต้นะครับก็ทำให้ปริมาณมวลน้ำทั้งหมด ที่เกิดจากพายุ หวู่ติบเนี่ยก็ทำให้ปริมาณน้ำในคลองนี่มีปริมาณเยอะนะครับก็ทำให้ล้น เข้าไปบริเวณสันคลองนะครับทำให้เกิดสร้างความเสียหายจะไหลไปยังพื้นที่ ของพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับพื้นที่ ทำนาของพี่น้องเกษตรกรของบ้านแร่อำเภอพังโคนเนี่ยนะครับก็ได้รับผลกระทบ ซึ่งจากว่าพี่น้องเกษตรกรได้ทำการหว่านข้าวไปซึ่ง อิทธิพลของพายุ ฝนเนี่ยนะครับก็สร้าง ความเสียหายกับพี่น้องเกษตรกรซึ่งพี่น้องเกษตรกร ก็มีการ เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ของตัวเองนะครับอันนี้ก็ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอพังโคนก็จะมาสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือถ้าเกิดว่ามีการข้าวได้รับความเสียหายก็จะดำเนินการตามระเบียบของทางราชการต่อไปทีนี้ เราก็แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรได้เร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่นะครับเพื่อที่จะลดความเสียหายจากของน้ำท่วมนะครับอันนี้แปลงนี้ได้หว่านไว้แล้วประมาณ20 กว่าวันนะฮะอันนี้ก็ ให้เจ้าหน้าที่ได้ออกมาตรวจสอบและทำ ทางอำเภอก็คงจะมีการประกาศภัยพิบัติในโอกาสต่อไปและมีการช่วยเหลือถ้าหากมีการในพื้นที่แห่งนี้มีการประกาศภัยนะครับแล้วพบว่า ข้าว มีการล้มตายตามระเบียบครับก็จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตามระเบียบ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ